วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การกำจัดเห็บหมัดนะคะของปีโป้นะคะ อย่างในช่วงแรกนะคะ ก็คิดอยู่หลายแบบเหมือนกันนะคะ อย่างตัวที่เรื่องกินนะคะของปีโป้เนี่ย ในช่วงแรกคือเราก็ไม่เปิดใจอะเนาะ เราก็แบบกลัวนะคะ ไป search ในพันทิปไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ จะมีแบบว่าบางคอมเมนต์ที่เขาบอกว่า สุนัขเขาตายเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะแพ้ยาสารเคมีอะไรในตัวยาหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่กล้าให้ปีโป้กินใช่ไหม ทีนี้ เราก็เลยไป search หา ก็มี แบบว่ายาอาบ ยาหยอดอะไรเงี้ย มันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มียาเม็ดแบบชนิดกินอะไรเงี้ย เราก็ไม่กล้าให้ปีโป้กินเพราะกลัวสารเคมีมันแรงเงี้ย แล้วก็ไปซื้อที่เป็นแบบ ไอตัวอะไรนะที่เป็น ยาอาบน้ำอะ เป็นน้ำสีขาวหยอดเข้าไปเพื่อแบบว่าให้ไล่ฆ่าเห็บหมัดอะไร ไอ้น้ำยาผสมน้ำนะคะ ที่ลองมาตอนแรกเลยอะมันจะเป็น เขาเรียกว่าไบติคอนนะคะสำหรับ แบบว่าเอามาผสมน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาอาบให้น้องตอนน้ำสุดท้ายก่อนที่เราจะเช็ดตัวให้น้องใช่ไหมแล้วก็มาลองตอนแรกก่อนปุ๊บทีนี้ เห็บมันก็ไม่หายเว้ยมันก็ไม่หายแล้วก็ เราก็แบบว่าจะหาวิธีไหนดีแล้วช่วงนั้นก็จะแบบคิดไปหลายยี่ห้อซึ่ง ไอ้กินเนี่ยเราจะไม่เอาเลยเพราะเรากลัวว่าปีโป้มันจะเป็นอะไร ก็เลยมาลองเป็นยาหยอด ไปซื้อยาหยอดใช่ป่ะแล้วก็มันก็จะไปหายี่ห้อ ที่แบบตอนแรกเราจะเอายี่ห้ออะไร ฟอนไลน์อะไรเงี้ยแล้วก็หาไม่ได้ แล้วก็มาได้ยี่ห้อที่เป็นชื่อยี่ห้อ Revolution ก็หยอดให้ปีโป้ไปปุ๊บทีนี้ ก็ดูอาการ มันก็แบบก็ยังมีเห็บ เกาะอยู่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่หายอ่ะ จนแบบว่ามันรักษามันก็ไม่หายอ่ะเราก็แบบเอาวะ ลองเอาเป็นยาเม็ดที่คนเขากินอะไรเงี้ยเราก็ไปดูในกลุ่ม ที่เราอยู่นะใน Facebook อ่ะเขาก็ พูดถึงไอยาตัวนี้เยอะมากเลยมันชื่อไอตัว อะไรนะ สีเขียวอ่ะ ไอยี่ห้อบาเวโก้นะคะซึ่งแบบว่า มันเป็นเม็ดเดียวอ่ะ700อ่ะประมาณราคาประมาณ700เม็ดเดียวนะคะมันอยู่ได้3เดือน มันกินเม็ดเดียวมันอยู่ได้3เดือนแล้วก็อันนี้เราก็เลยแบบว่าเป็นผลสั่งสุดท้ายแล้วอะเพราะว่าเห็บมันก็ไม่หายก็เลยลองเอาอันนี้มาให้ปีโป้มันกินปุ๊บพอกินเข้าไปปุ๊บ ในช่วงวันที่2คือเห็บก็หายไปหมดเลยนะคะไม่มีอีกเลยอะ ซึ่งมันแบบดีมากๆเลยแล้วก็ไม่มีผลต่อหมาก็ไปอ่านในกล่องนะคะพวกหมาที่แบบว่าคลอดลูกอะไรเงี้ยก็สามารถกินได้หมาท้องอะไรกินได้หมดเลยนะคะซึ่งดีมาก ตอนแรกเราก็กลัวว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับตัวหมาไหมอะไรเงี้ย กินเข้าไปจะเป็นอะไรไหมคือตรงนี้มันไม่มีเลยนะ แล้วก็มันดีมาก อย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเราพาหมาออกไป ตามสนามหญ้าอะไรเงี้ย หรือว่าไปเล่นกับหมาเพื่อนบ้านแล้วซึ่งเขามีเห็บอะไรเงี้ย ก็คือสบายใจได้เลยนะ เพราะว่า ถ้าเกิดหมัดหรือเห็บตัวไหนเนี่ยที่มาเกาะหรือมาดูดเลือดมันนะ คือไอเห็บตัวนั้นอะ ตายเลยนะคะ คือ มันแห้งตายเลยอะคือสมมติว่ามันเกาะในช่วงวันนี้ แล้วมันเกาะ แบบว่า คือมันตายอะหรือมันจะไปนอนอะไรเงี้ย ตรงไหนก็ตามอะในห้องอะไรเงี้ยนะคะ เช้ามาเนี่ยถ้าเกิดมันมีเห็บเนี่ย ไอเห็บตัวนั้นอะมันจะเดินคลานออกมาแห้งตายเลยอะคือมันดีมากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีผล กระทบต่อหมาเลย มันปลอดภัยนะคะ ใช้ดีจริง ๆ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่พูดมานะคะไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันดีมากๆเลยนะ ก็เลยอยากจะมาบอกนะคะ ว่าไอตัวยาเม็ดเนี่ยมันสามารถกินได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยกับหมาจริง ๆ แล้วก็ผลพลอยได้ที่ได้นะคะก็คือ มัน รักษานะคะ เกี่ยวกับผิวหนังของสุนัขด้วยนะคะ อย่างถ้าเกิดมีปัญหาแบบ น้องมีปัญหาผิวหนัง เป็นขี้เรื้อนหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยมันช่วยรักษาด้วยนะคะ อย่างแบบ ผิวหนังน้องเป็นรังแคหรืออะไรอย่างเงี้ย คือผิวหนังน้องก็จะดีไปเลยนะคะ ตรงนี้มันช่วยได้ด้วยนะคะ อันนี้คือผลพลอยได้ แต่ว่าก็คืออันนี้เราก็ต้องคอยสังเกตน้องเอานะคะ เพราะว่าเม็ดหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้3 เดือนนะคะ เม็ดหนึ่งเนี่ยมันสามารถ มีประสิทธิภาพเนี่ยได้ถึง3 เดือนก็คือ3 เดือนเนี่ยกินทีนึง แต่ไปดูนะคะ ตามเพจเนี่ยบางคนเขาก็แบบเป็นปีมันก็ยังไม่มีเลยอะ